เกี่ยวกับพฤติกรรมของคนที่จะซื้อสินค้าของคุณถูกไม่ถูก อะไรบ้าง การแต่งงาน บ้าน อสังหาริมทรัพย์ การต่อเติมถูกไหมครับ เพราะอันนั้นคืออะไรก็ได้ที่คุณคิดว่ามันจะเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมที่เขาจะซื้อบ้านคุณนะ เข้าใจง่ายๆบ้านแถวอสังหา การเช่าถูกไหมครับ ได้หมดเลย อันนี้แหละครับคือกล่องคำที่ Facebook เขามีให้คุณก็แค่ไปเอามาใช้นั่นเอง ได้ไหมนะฮะหลังจากนั้นนะครับ พอคุณยิง ad ไปคนเหล่านี้ที่มีความสนใจเดียวกับที่คุณตั้งค่า เขาจะเข้ามาในเพจของคุณ เข้ามายังไงครับคุณ กดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ กดดูรูปภาพ แค่นั้นครับ เข้าแล้ว ง่ายไหม คุณนำเสนอใน step ที่หนึ่งรับรู้ถูกไหมครับ ยิงไปรับรู้ยังรับรู้เสร็จปุ๊บกดไลค์กดแชร์ เข้ามาเข้าในเพจ เข้ามาในเพจทำไงครับ มีสอง way way ที่หนึ่งเข้ามาแล้วดู way ที่สองเข้ามาปุ๊บทัก inbox มันมีอยู่แค่นี้นะ เข้ามาแล้วดู